มีเซ็กส์กันแล้วเหรอ
ก็แล้วแต่เธอจะคิดเลย
ทำกันท่าไหนอย่างนั้นเหรอ
ฮะ
นั่งเทียน หรือนอนราบ อย่าบอกนะว่าเป็นท่าสุดยอดน่ะ
ใช่ ใช่ นั่นแหละ ท่าสุดยอด
ฉันน่ะ ทำท่าสุดยอดไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลย แล้วเธอทำกับเขายังไงเหรอ
คือเรื่องนั้น มันก็จะยากหน่อยกับมือใหม่นะ
<laughs>
หัวเราะอะไรของเธอ
ไม่มีหรอกนะ ไอ้ท่าสุดยอดนั่นน่ะ ความจริงพวกเธอน่ะ ยังไม่ได้มีเซ็กส์กันใช่ไหมล่ะ โทษทีนะ แต่ครั้งแรกของเขาน่ะ ก็คือท่าขึ้นคร่อมของฉัน
Max ความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง